ศาลฎีกาไต่สวนพยานแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสามปาก ให้การทิศทางเดียวกัน อาการป่วยทักษิณไม่เข้าขั้นวิกฤต วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นัดไต่สวนคดีการบังคับโทษจำคุกนายทักษิณชินวัตร ที่ไปรักษาตัวที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ การไต่สวนวันนี้เป็นนัดที่ หก โดยเริ่มเวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นการไต่สวนตัวแทนจากแพทยสภา ที่ศาลสั่งให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับโรคของนายทักษิณเข้าเบิกความต่อศาลจำนวนสามปาก ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงครึ่ง ภาพรวมเบิกความทิศทางเดียวกันที่ชี้ว่าอาการป่วยของนายทักษิณไม่ถึงเข้าขั้นวิกฤต เมื่อได้รับการรักษาแล้วสามารถกลับไปพักรักษาตัวที่ทัณฑสถาน เพื่อรอดูอาการได้ โดยไม่จำเป็นต้องรักษานานต่อเนื่องที่โรงพยาบาลตำรวจ ศาลได้สอบถามถึงการออกใบรับรองแพทย์เป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่ และอาการนายทักษิณมีข้อบ่งชี้ว่ามีภาวะวิกฤตหรือไม่ ภาพรวมการเบิกความนายทักษิณไม่ได้มีอาการวิกฤตจนต้องนอนโรงพยาบาลเป็นเวลานาน อาการของนายทักษิณไม่ได้วิกฤต เพราะไม่ได้มีการตรวจคลื่นหัวใจ การเอ็กซเรย์ปอด หรือการตรวจเอนไซม์โปรตีนในหัวใจ รวมทั้งยารักษาโรคที่ไม่ได้มีอะไรพิเศษไปกว่าการรักษาผู้ป่วยทั่วไป การผ่าตัดนิ้วล็อกและเอ็นไหล่ฉีก ไม่จำเป็นต้องรักษาแบบทันทีทันใด สามารถนัดผ่าตัดในช่วงเวลาที่เหมาะสม เมื่อมีการผ่าตัดแล้ว ผู้ป่วยไม่จำเป็นต้องรักษาตัวในโรงพยาบาล สามารถกลับไปพักฟื้นที่บ้านได้ การไต่สวนพยานนัดถัดไปวันที่ สามสิบ กรกฎาคม มีพยานปากเดียวคือ ศาสตราจารย์เกียรติคุณวิษณุเครืองาม ซึ่งเป็นพยานของนายทักษิณ